กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ อยากได้แนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะ ฟรีนะคะ เพราะหลังวันที่ เพราะว่าหลังวันที่ 13น่ะน้องสาวโซ่จะปิดบ้านนะคะ น้องสาวโซ่จะปิดบ้านแล้วนะคะ เผื่อใครสนใจเนาะปิดแล้วก็คือจะเปิดอีกทีหนึ่งก็นานนะทุกคนนะ แปลก แปลกมากเลย ทั้งหาวนอนทั้งให้แนวทาง โอเคนะคะ เดี๋ยวมาสรุปกันนะคะ เหมือนจะเป็นหวัดนะพี่น้องฝนตกทุกวันเลยนะคะ เบิ้ล66นะคะ หลุดเนาะ84เข้านะคะ84 35หลุดนะคะ ตารางก็หลุดสรุปแล้วมาล่างนะคะ เม็ดเดียวก็สลบสไลด์เลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะสายวิ่งนะคะก็จะมี 2 4 8 0 6 7 นะคะ เม็ดเดียวนะคะน้องสาวโซ่ให้รูดไปที่4นะชอบ4 6 2นะคะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งนะที่จะมาสุดซอยนะทุกคน ก็จะมี 4004 4114 นะคะ 4224 4334 44 แต่ว่าน้องสาวโซ่ชอบแค่5คู่นะรูดเม็ดเดียวลาวพัฒนาจะรูดนะคะ 4 5 5 4 ไม่เหมือนฮานอยนะฮานอย4คู่ 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 ถ้านอยนะคะน้องสาวโซ่จะให้ติ๊กให้ จะให้แค่4คู่เนาะ4004นะคะ4224 4554 4884นะคะอีกคู่หนึ่งเขาเป็น47นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะเดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพาไปดูตัวเจาะกันนะคะพี่ๆแม่ๆจ้ะเดี๋ยวให้พี่ๆแม่ๆจดไปก่อนนะคะเพราะบางทีเราเปลี่ยนเดี๋ยวพอพี่ๆแม่ๆจะไม่เห็นเม็ดเดียวเนาะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 4 6 7 9 2 0 เด่นนะคะเด่น4กับเด่น2ตามได้นะคะ4 2สำหรับเด่น4นะคะก็จะมี 4 0 0 4 4 5 5 4 4 8 8 4นะคะ สำหรับเด่น2นะคะก็จะมี 2002 2552 2882 สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น 7997 นะคะ 6996 8008 นะคะ 9559 นะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี 22 นะคะ มี 44 เนาะ มี 66 นะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมตัวกลับนะก็จะเป็น 76 นะคะ 65 รอบนี้คำนวณเจอ 6 ก็เด่นเหมือนกันนะคะตัวที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็น 4004 4554 2882 7997 นะคะแล้วก็จะเป็น 6996 จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ดูดวงเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า เดี๋ยวให้ดูก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวพี่ๆจะไม่เห็นตัวที่ติ๊กนะถ้าลงเร็วเนาะ ดูก่อนสัก5 วิ 10 วิเนาะ